ตกหนักมากเลยครับผม ดูสิครับ ฝนตกครับท่านผู้ชม ตกลงมาชุ่มฉ่ำมากแล้วก็ลมแรงมากด้วยครับผม พื้นที่ของท่านฝนตกแล้วอย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ฝนตกหนักแบบนี้ต้องมีร่มไว้นะครับผม เพื่อคอยกันฝนกันลมให้เรา ในราคาประมาณ 70 บาทท่านผู้ชม ราคาถูกมากๆ ร่มพับได้นะครับผม นี่ราคา 70 บาทเอง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ในคลิปนะครับผม นี่ท่านผู้ชม นี่โอ้โห ดีมากๆเลยนะครับผม กันรังสี UV ได้ด้วยนะครับ แล้วก็กันฝนได้ด้วยท่านผู้ชม พกพาสะดวกสบายมากๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ขนาดกลางกำลังดีเลยท่านผู้ชม แล้วก็กันรังสี UV ด้วยนะครับ ลิงก์สั่งซื้อผมจะแปะไว้ในคลิปนะครับผม พับเก็บก็ง่ายนะครับ 70 บาทเองโดยประมาณ อย่าลืมจดคูปอง ค่าส่วนลดค่าจัดส่งด้วยนะครับ อย่าลืมจดคูปองกันด้วยก่อนสั่งซื้อนะครับผม แปะไว้ในคลิปนะครับ โอ้โห ตกเยอะเลยทีเดียวครับผม นี่หน้าต่างบ้านผมนะครับ โอ้โห ตกลงมาเยอะเลยทีเดียวครับผม ซึ่งก็มีการแจ้งเตือนฝนตกหนักระยะ 1-2 วันนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ หากฝนตกหนักอย่างนี้ก็อยู่ในที่ปลอดภัยนะครับผม อย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับผม เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนครับ ตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับผม